สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ พี่จิ๊กมาแล้วนะคะ มาเจอกับพี่จิ๊กอีกแล้วนะคะ ที่หน้าเพจนะคะ วันนี้มาเจอกันในตอนเช้านะ กับ Day 15 คำขอพรที่ได้จริงนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ อีกสักครู่นะ เดี๋ยวขอพี่จิ๊กนะคะ แชร์ตัวเองสักครู่ก่อน ขอแชร์ตัวเองสักครู่นะคะ ขอแบ่งปันกับของก็เด้อพี่น้องเด้อ อีกสักครู่อีกสักครู่ไม่นานไม่นานนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอแบ่งปันก่อน อ่ะ พี่จิ๊กนะคะแชร์ตัวเองเสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ก็เป็นธรรมเนียมเนาะเป็นธรรมเนียม เรามาเบิกบานกันก่อนขอเรียกองค์นิดนึงนะคะ <coughs> เช้าๆนะเป็นอะไรไม่รู้นะคะ เสียงอันทรงพลังเสียงอันทรงพลัง มาเรามาเบิกบานกันก่อน ใครอยากมีชะตาขาขึ้นก้าวเข้ามา สถานีแห่งความสุขได้เปิดขึ้นแล้ว เฮ้ วันนี้มากับสีแดงแรงฤทธิ์ มามอบความสดใสให้กับทุกทุกคน เฮ้ ดีไปหมดสดไปทุกอย่างเราคนโชคดีไม่เดินหลงทางละความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูกวิธีแบบมีEQ ละง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา
ใจมีสุข
ขอเบิกบานแป๊บหนึ่ง
หนักด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัว
เดี๋ยวค่อยรับสิ่งดีๆกัน
ชะตาขาขึ้น
ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮงใครอยากเฮงเข้ามา
ไปหมด สดทุกอย่าง
มาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจอย่าร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็ง อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา เบิกบาน ยิ้มให้ตัวเองหรือยังวันนี้ ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามา ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจอย่าร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็ง อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา เดี๋ยวจบเพลงนี้นะคะเรามาเริ่มกัน
ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดความคนกำลังเห็น
องค์กำลังจะมาละ
ดีไปหมด
สด
สด
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
มาถูกทางทำเองรวยเอง
มาถูกทาง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจแล้วร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็ง
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา จิ๊ดจิ๊ด ขอบคุณเพลงจากแม่ครูสิตานะคะ <coughs> อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ มาเจอกับพี่จิ๊กนะคะ ที่หน้าเพจนะคะ เพจนี้นะคะ สวยรวยปังด้วยพลังกฎแรงดึงดูดนะคะ โดยพี่จิ๊กนะคะ เพจนี้นะพี่จิ๊กนะคะทำมานะคะเพื่อนะคะส่งต่อสิ่งดีๆนะคะ แบ่งปันสิ่งดีๆเนาะกับวันนี้นะคะ Day 15 แล้ว Day 15 นะคะคำขอพรที่ได้ผลจริงนะคะ ของนะคะแม่ครูสิตาในโปรแกรมนะคะ24 ชั่วโมงที่ทำตามผลลัพธ์ใหม่เกิดทันทีนะคะ เป็นโปรแกรมนะคะ 21 วันนะคะ ที่แม่ครูสิตาได้ทำเอาไว้ตั้งแต่ 1 ปีที่แล้วนะ พี่จิ๊กก็เลยนะคะ คือ มาฟังนะคะนำกลับมาฟังแล้วก็นำมาแบ่งปันในสิ่งที่พี่จิ๊กนะคะ ได้ตื่นรู้นะคะ ได้นะคะ เข้าใจนะคะ มาแบ่งปันในแบบที่พี่จิ๊กเข้าใจนะคะต้องอวยนะคะ แม่ครูสิตาก่อนนะว่าเป็นคนที่นะคะสุดยอดมากๆนะคะ เก่งมากๆจากผู้หญิงที่ติดลบ 10 ล้านนะคะ มีเงินติดตัวแค่ 20 บาท เหลือเพียงแค่ 20 บาท แต่เมื่อเจอทางลัดเมื่อเจอนะคะกฎระดับโลกที่ชื่อว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำให้ชีวิตของแม่ครูนะคะ เปลี่ยนแปลงแบบโอ้โห หน้ามือเป็นหลังทรีนเลยนะคะ หน้ามือเป็นหลังตรีนเลยนะคะขอพูดแบบนี้นะคะ เพราะนะคะจากผู้หญิงที่ติดลบมากๆแล้วตอนนี้นะคะ โอ้โห มีพันล้านมีอาจจะถึงหมื่นล้านก็ได้นะคะ เพราะแม่ครูนะคะใช้กฎนี้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต และสิ่งที่แม่ครูนะคะเปลี่ยนนะคะก็คือเปลี่ยนที่ความคิดนะคะ เปลี่ยนความคิดข้างในนะคะ เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกจากแต่ก่อนที่นะคะหงุดหงิดโมโหนะคะ หัวเสียนะคะ แล้วนะคะก็ สร้างพลังบวกให้กับตัวเองคิดดีคิดบวกนะคะ เปลี่ยนนะคะความคิดเปลี่ยนอารมณ์นะคะ จากนะคะที่ลบมากๆมาเป็นบวกมากๆนะคะ บวกโคตรบวกโคตรบวกนะคะ ด้วยการใช้คีย์คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้โคตรโคตรจึงทำให้แม่ครูสีตานะคะ ในวันนี้ทะยานฟ้านะคะ แบบฉุดไม่อยู่ณจุดนี้ก็ยังฉุดไม่อยู่ ไม่มีอะไรที่แม่ครูปรารถนาแล้วไม่ได้ เพราะรู้ทางลัดระดับโลกก็คือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนั่นเอง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จเหมือนแม่ครูนะคะ ทางนี้คือทางรวยทางนี้คือทางรอดนะคะ ก็คือการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนั่นเองนะคะนำมาปรับใช้นะคะ ใน งานที่คุณทำและชีวิตที่คุณใช้ในทุกๆวันนะคะ นะคะอ่ะมาเข้าเรื่องนะคะ คือก่อนอื่นเราต้องนะคะบูชาแล้วก็ศรัทธานะคะ ครูบาอาจารย์ก่อนเนาะครูพี่ตุ้มอีกคนหนึ่งที่เป็น ไอดอลของพี่จิ๊กนะคะ เป็นไอดอลที่นะคะรักและเคารพนะคะอย่างมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะกับ Day 15 เข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ กับ Day 15 คำขอพรที่ได้ผลจริง คุณรู้ไหมว่า คุณจะได้พรที่คุณปรารถนานะคะคุณต้องมี4ข้อนี้ เป็น4ข้อเป็นเทคนิคนะคะที่แม่ครูสิตาใช้แล้วได้ผลจริงและนำมาแบ่งปันนะคะแล้วพี่จิ๊กนะคะก็มาแบ่งปันนะคะ4ข้อนี้ที่คุณต้องมีถ้าคุณอยากขอพรแล้วได้ผลจริงอยากขอพรแล้วได้นะคะในสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆนะคะคือข้อแรกเลยนะคะเวลาที่คุณไปขอพรที่ไหนน่ะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่ใดก็ตามนะคะเวลาที่คุณไปขอพรนะคะบางคนนะคะไปนะคะ ไปแล้วไปขอในทันทีไปแล้วคืออยากจะได้อยากจะให้พรมันสำลิดผลก็ไปขอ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 แต่คุณลืมข้อนี้ไปว่าสิ่งที่คุณต้องทำคือ1คุณต้องให้ก่อน คุณต้องไปให้ก่อนนะไม่ว่าคุณจะไปสถานที่แห่งไหนนะคะคุณต้องอธิษฐานจิตให้ก่อนในบุญกุศลที่คุณได้ทำมาไม่ว่าคุณจะทำความงามคุณงามความดีอะไรก็ตามนะคะขอให้คุณอธิษฐานจิตนะคะแบ่งบุญนะคะให้กับนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะสถานที่นั้นๆก่อนคือเราให้ก่อนนะเราแบ่งบุญให้ท่านก่อนนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้ก่อนนะคะเรานะคะก็จะได้รับแล้วเราค่อยขอพรจากท่านให้ก่อนคุณนึกบุญอะไรได้คุณนั่งสมาธิคุณสวดมนต์คุณทำบุญตักบาตรคุณช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรือทำบุญอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดได้นะคะให้คุณนะคะอธิษฐานจิตแบ่งบุญให้กับนะคะเทพพรหมเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั้นๆก่อนนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่แม่ครูสิตาทำแล้วได้ผลจริงๆนะคะ บางคนนะคะ ไปแล้วนะคะ คือส่วนมากแหละพี่จิ๊กก็เป็นคนหนึ่งนะที่ยังไม่รู้เคล็ดลับนี้นะคะคือเราไปที่ไหนเราก็มีแต่ขอขอขอเราจะเอาจะเอาอ่ะแต่เราไม่เคยคิดจะให้เลยอันนี้พี่จิ๊กก็ตื่นรู้เหมือนกันนะคะส่วนข้อที่2นะคะเมื่อคุณขอพรคุณต้องขอด้วยความเบิกบานใจนะคะไม่ใช่ว่าเอาความทุกข์นะคะไปที่ไหนก็เอาความทุกข์ไปเล่าให้กับสถานที่นั้นๆโอ้ยลูกนี่ลำบากเหลือเกินทุกข์ทรมานเหลือเกินเป็นโรคนั้นโรคนี้ทำไมชีวิตมันแย่รันทดนะคะอะไรต่างๆนานาที่มันเป็นเรื่องแย่ๆคุณนะคะเอาไปถวายท่านคุณเอาไปให้สถานที่นั้นๆคุณเอาความทุกข์ความโศกความเศร้าไปให้กับสถานที่นั้นๆแล้วขอพรคุณรู้ไหมถ้าคุณไปด้วยใจแบบนี้นะคะมันไม่มีทางที่จะขอพรสำลิดผลคุณต้องปิติสุขคุณต้องเบิกบานนะคะมีความสุขก่อนนะคะถึงจะขอพรได้ผลนะคะไม่ใช่ไปด้วยความทุกข์ร้องไห้บางคนร้องไห้ร้องห่มร้องไห้นะคะบางคนเอาความทุกข์ความเครียดไปมอบให้กับท่านแล้วค่อยขอพร จิตใจที่เศร้าหมองหมองหม่นมันไม่มีทางที่จะได้พรที่ประเสริฐกลับคืนมานะคะคุณต้องทำด้วยใจเบิกบานนะคะแล้วขอท่านทำเหมือนกับว่าคุณกับท่านนะคะอยู่ต่อหน้ากันท่านอยู่ต่อหน้าเราแล้วเราขอพรท่านนะคะ คุณเบิกบานใจนะคะความเบิกบานความสุขมันเป็นตัวเชื่อมต่อกับจักรวาลนะคะได้อย่างยอดเยี่ยมเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างทรงพลังมากๆนะคะให้คุณขอด้วยความเบิกบานใจนะข้อที่2ส่วนข้อที่3นะคะก็คือคุณต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะประทานพรให้กับคนที่มีความซื่อสัตย์เท่านั้นนะคะไม่คดโกงนะคะคือ เป็นคนดีนะคะเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์นะคะไม่คดโกงไม่อยากได้ของคนอื่นนะคะเป็นคนที่มีนะคะจิตใจนะคะไม่อยากได้ไม่โลภนะคะคือเราขอพรจริงแหละแต่ว่าเราไปให้แล้วใช่ไหมเราขอพรด้วยความนะคะเคารพศรัทธาท่านนะคะอันนี้นะคะคือสิ่งที่3นะคือความซื่อสัตย์คุณต้องมีความซื่อสัตย์นะ คือ แล้วข้อที่4 <laughs> จะลืมข้อที่4นะคะก็คือการที่คุณนะคะขอพรนะคะ ด้วย ความอะไรความสัตย์ความซื่อสัตย์แล้ว เขาเรียกว่าอะไรมีสัจจะ <laughs> พี่จิ๊กก็ลืมเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอมันก็ลืมกันบ้างเนาะ ข้อที่4นะคะก็คือนะคะ ความ <laughs> มีสัจจะอุ๊ยอะไรเนี่ยข้อนี้นะคะคือเราต้องมีสัจจะในสิ่งที่เราขอนะคะเช่นวันนี้ถ้าคุณไปขอพรแล้วคุณนะคะบอกท่านว่าคุณจะทำอันนี้คุณจะถวายเงิน1ล้านคุณจะถวายเงิน100,000หรือคุณจะสร้างพระพุทธรูปหรือคุณจะนำอันนี้อันนี้มาถวายนะคะแต่เมื่อไหร่ที่คุณได้แล้วท่านให้คุณไปแล้ว เวลาที่คุณได้รับแล้วเวลาจะเอาไปถวายท่านเกิดเสียดาย เกิดโลภอุ๊ย จากที่เคยบอกว่าจะถวาย1ล้านเอาแค่500,000แล้วกันนะคะเห็นไหมคือคุณนะคะติดหลุมโลภแล้วคุณไม่รักษาสัจจะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้แล้วแล้วคุณไม่รักษาสัจจะคำขอพรต่อไปคุณจะไม่มีทางได้เลยและคุณจะไม่มีทางนะคะที่จะรุ่งเรืองเฟื่องฟูหรือได้นะคะในสิ่งที่คุณปรารถนาเพราะคุณเป็นคนไม่รักษาสัจจะนะคะอย่าลืมนะคะ4ข้อนี้มันสำคัญมากๆถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะได้รับพรที่อยากจะให้พรสมหวังไปที่ไหนก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทุกสิ่งที่ปรารถนาอย่าลืม4ข้อนี้นะคะ ให้ก่อนนะคะ ข้อแรกให้ก่อน ข้อที่2นะคะ ให้ด้วยความเบิกบานด้วยความอิ่มเอมใจ ข้อที่3คุณต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ ข้อที่4คุณต้องรักษาสัจจะวาจาในสิ่งที่คุณนะคะ เอ่ยกับท่านไว้นะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะวันนี้พี่จิ๊กต้องไปแล้วนะคะ ต้องไปทำงานแล้วแวะมาส่งต่อสิ่งดีๆ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์และสร้างความสุขนะคะ สร้างนะคะ สิ่งดีๆให้กับทุกๆคนไปแล้ว สวัสดีค่ะ Love love.